ดีค่ะ วันนี้นะคะเราก็จะมาอธิบายถึงโจทย์เนาะ ค่ะ แล้วทีนี้ อธิบายถึงโจทย์นะคะ ค่ะ โดยที่โจทย์ของเรานะคะก็จะเป็น r แทนเซตจำนวนจริง โดยที่ r นี้นะคะ f เนี่ยก็คือเซตจำนวนจริงไปเซตจำนวนจริง แล้วก็ g เซตจำนวนจริงไปเซตจำนวนจริง เป็นฟังก์ชัน1ต่อ1เนาะเขาก็ให้มาเป็น fog x เนี่ยเท่ากับ 4 x ลบ5แล้วก็ g ลบ g inverse นะคะ เท่ากับ 2x บวก1เนาะ พิจารณาข้อความต่อไปนี้นะคะ ก็คือกอไก่เป็น 4 f inverse og 2x บวก1เท่ากับ gx บวก1เนาะ แล้วก็ g inverse o f inverse og x เท่ากับ f inverse บวก1นะคะ ทีนี้เราจะมาหาค่าของ fx นะคะ อ่ะ ทีนี้เราจะมาแทน g inverse น่ะลงไปใน fogx เนาะ 4 x ลบ5เนี่ยมาจากค่าของ fog แล้วทีนี้ g inverse เนี่ยเราสามารถตัดกับตัวนี้ได้ ก็เลยทำให้เราสามารถหา fx ได้มาเป็น 8x ลบ1เนาะ แล้วข้อต่อไป ทีนี้ เราก็อยากหา f inverse x บ้าง f inverse f ธรรมดาในเมื่อเราได้ 8x บวก1เนาะ ทีนี้การ ผกผันกันเนี่ยสามารถสลับกันระหว่าง x กับ y ได้เนาะ มันก็เลยจะกลายเป็น x บวก1ส่วน8นะคะ ที่เป็น f inverse เนาะ ส่วนอันนี้เราให้ที่ y มาจากไหน y มาจากเราให้มองตัวนี้เป็น y นะคะ ต่อมา gx จาก g inverse x 2 นี่ g inverse x เราได้เท่านี้ ทีนี้เราก็มาเข้ากับโจทย์ข้อนี้พอดีเลย ที่เขาบอกว่า สลับตัวแปรกันระหว่าง x กับ y ได้เนาะ จากที่เป็น 2x บวก1ก็จะกลายเป็น 2x ลบ1ส่วน2เนาะค่ะ มาข้อต่อไป ทีนี้อันนี้เราจะมาหากันทีละครึ่งหนึ่งเนาะ ครึ่งหนึ่งก็คือ 4 วงเล็บ f ลบ1 og วงเล็บ 2x บวก1ถ้าเราสังเกตนะคะ ตรงนี้จะเป็น g inverse x g inverse x เราก็แทนเข้าไปเลย 4 วงเล็บ f ลบ1 og วงเล็บ g inverse ลบ1นี่นะคะ ทีนี้เราก็จะได้เป็น 4 f ลบ1 og o g ลบ1ส่วน x ฟึบ จัดกันได้เนาะ เราก็เลยเหลือแค่ 4 วงเล็บ f inverse x เนาะ เราจะไปแทน f inverse x มีค่าเท่ากับเท่าไหร่ x บวก1ส่วน8 4 วงเล็บ x บวก1ส่วน8เราก็จะได้เป็น 2 ได้เป็น x บวก1ส่วน2อันนี้ครึ่งแรกได้เป็น x บวก1ส่วน2ครึ่งต่อไป gx บวก 1 gx บวก 1 ของเรามีค่าเท่ากับเท่าไหร่ เรามาดูกัน เท่ากับ x ลบ1ส่วน2 x ลบ1ส่วน2บวก1เนาะ x ลบ1ส่วน2บวก2ส่วน2เราต้องทำเศษส่วนให้เท่ากันนะคะ เราถึงจะบวกลบกันได้ x ได้เป็น x บวก1ส่วน2 x บวก1ส่วน2ความโชคดียังมีอยู่เพราะว่าทั้งสองเท่ากันจริงอย่างที่คำนิยามขึ้นมา ข้อต่อไปนะคะจะเป็นข้อขอไข่ ข้อขอไข่เนี่ยเราจะใช้วิธีการที่เราจะล่นนะคะ ตรงเนี้ยเราจะย้ายไปอยู่ฝั่งนี้ ทำยังไงมา เรานะคะจะย้ายเป็นเราเอา g คูณข้างนอกแล้วก็เป็น g วงเล็บ g inverse o แล้วก็นี่เนาะ f ลบ1เนาะเดี๋ยว2จะคูณทีนี้ถ้าเราสังเกตมันก็จะลดตรงนี้ออกอย่างที่เราทำมา ทีนี้ก็เหลือแค่ f inverse o g เท่ากับนะคะ ทีนี้เราก็จะได้เป็น g ไว้ข้างนอกแล้วก็เป็น f inverse x บวก1เอามา เรามาทำกันเลยดีกว่า f นี้นะคะ f ลบ1 o g f ลบ1 o g f ลบ1 o g นะคะ มาเดี๋ยวเราไปดูกัน มา f ลบ1 o g g x g x f ลบ1วงเล็บ gx มีค่าเท่ากับ x ลบ1ส่วน2เนาะ f ลบ1ส่วน2 f inverse ล่ะมีค่าเท่ากับเท่าไหร่ f inverse จะมีค่าเท่ากับ x บวก1ส่วน8ทีนี้ f inverse มีค่าเท่ากับ x บวก1ส่วน8ใช่ไหม x บวก1ส่วน8จะเป็น x ลบ1ส่วน2บวก1ส่วน8อันนี้จะกลายเป็นให้เรามองเราจะมองเป็นแค่ x นะคะ ทีนี้พอเป็นทีนี้เราก็ต้องทำส่วนตรงนี้ให้เท่ากันก่อนนะ ทีนี้ก็จะเป็น x ลบ1ส่วน2บวก2ส่วน2ทีนี้ก็จะเป็น x บวก1ส่วน2คูณ1ส่วน8เท่ากับ x บวก1ส่วน16เรามาคิดฝั่งนี้ต่อ ฝั่งนี้นะ f inverse x บวก1ถูกไหม f inverse f inverse มีค่าเท่ากับ x บวก1ส่วน8
ไปดูที่สงขลานะครับ
บวก1วงเล็บ g ข้างนอกเนาะ
มีกลุ่มนักเรียนกลุ่มเยาวชนรวมตัวกันที่
ทีนี้เราต้องทำให้ค่ามันเท่ากันถูกหรือเปล่า ทีนี้ตรงนี้มันก็จะกลายเป็น8ส่วน8เนาะ เราก็จะใช้เป็น x บวก9ส่วน8วงเล็บ g g ของเรามีค่าเท่ากับ gx มีค่าเท่ากับ x ลบ1ส่วน2เอาแทน x ลบ1ส่วน2 x บวก9ส่วน8ลบ1ส่วน2เท่ากับ ทีนี้ เราก็ต้องทำให้มันคิดได้ละทีนี้เราก็ต้องเอามาบวกเอามาให้มันตัวส่วนเท่ากันเนาะเป็น8ส่วน8เราก็จะได้เป็น x บวก1ส่วน8คูณ1ส่วน2คูณ1ส่วน2แล้วก็จะได้เท่ากับ x บวก1ส่วน16มันเป็นใจมากเพราะว่าค่าทั้งสองค่าเท่ากัน จึงทำให้เราสามารถให้คำนิยามข้อนี้ได้ว่า กอไก่ถูก และขอไข่ก็ถูก จึงตอบข้อ A